นิทรรศการสลักดุนภูมิปัญญาเชิงช่างจากอดีตสู่ปัจจุบัน ก็การสลักดุนเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าศิลปหัตถกรรมชั้นสูงนะคะ การจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการสร้างการรับรู้ถึง งานศิลปหัตถกรรมในเรื่องของสลักดุนไฮไลท์ของงานเนี่ยก็เป็นการเรียกว่านำเสนอหรือว่าจัดแสดงพวกชิ้นงานที่เป็นงานสลักดุนนะคะของประเทศไทย ซึ่งก็จะมีตั้งแต่การใช้ของราชสำนัก แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมี ช่างเนี่ยที่มาสาธิตการทำสลักดุนเนี่ยให้ทุกวัน นอกจากนี้เนี่ยนอกจากชิ้นงานแล้วเนี่ยอยากให้ดูถึง ความสวยงามในเรื่องของเรื่องเล่าบนงานสลักดุนซึ่งแสดงถึงวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อของช่างศิลปหัตถกรรมที่ทำชิ้นงานต่างๆ ก็อยากเชิญชวน นิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจรวมทั้งผู้ที่ชื่นชอบกับงานสลักดุนนะคะ นักสะสมเนี่ยจะได้เห็นถึงภูมิปัญญาเชิงช่างจากหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม